โอ้โหสิบกล่องสองร้อยห้าสิบจากสามร้อยขอบคุณค่ะ เขียวมาเลยเธอ เสื้อที่ได้มาเป็นเสื้อสีดำหม่นและสีไม่สวยด้วยนะ ที่รักสวัสดีค่ะ
ยังไม่นอนหรอกไม่ใช่เวลา
คิดถึงก็บอกคิดถึงไม่ใช่มาบอกว่ายังไม่เล่นเวลานอน เอ้ยอะไรนี่
กินข้าว
กินข้าวเฉยๆอะนะ
กินข้าวก็คือกินข้าว
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เธอยังคุยกับฉัน ซดแบบญี่ปุ่น <laughs> หยอกหยอก คือเหนื่อยเหลือเกินไปไหนมาไหนคือลำบากมาก แถวบ้านปัดนี่คือวิกฤตมากเลยนะทุกคน ร้านรวงอะไรก็ปิดปิด
แล้วเธอเป็นยัง
เรายังไม่ได้เป็นเลย เราเป็นแฟนเธอนี่แหละ
ทำไมเล่นตัดหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เล่นแล้ว
คลิปจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ โอ้ยหลินหน้านี้สวยมาก เธอดูหน้าหลินหน้า แถวแถวบ้านเราอะคือเขาเป็นกันหมดแล้วอะคนเป็นกับคนฉีดพอๆกันอะเรากลัวมาก แต่เราไม่อยากเป็นนะ บอกไว้ก่อน แล้วเราก็ยังไม่ได้ฉีดด้วย
ไม่อยากเป็นไหมอยากเป็นไหม
อยากเป็น
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แบบนี้
ไม่อยากเป็น
ไม่เอาไม่เล่นแล้วเราคุยเรื่องโควิดอยู่นะเธอก็ต้องตอบไปทางความจริงดิ
เออ เราไม่อยากเป็นโควิด
ไม่เล่นแล้วไม่ต้องพูด
สวัสดีเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีคนเบิ่งคนดูนำเด้อ เอ้ยมีคนว่ะ มีคน มีคนตรงบ้านที่เราแบบ ไอเนี่ย
ตรงไหน
นั่นไง มันอยู่ตรงนั้น ใครมียาไหมอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย
บ้านเธอมี
เดี๋ยวเขาไป เดี๋ยวเขาไป
ตัว
เออ ตายซะ ลินบอกว่าพี่บอยอ่ะชอบแต่งตัว แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ พี่บอยบอกพวกแกยังไม่เข้าถึงอะไรอย่างงี้วะ
โอเคไม่เอาหรอกดีโคตร
ยิงไกลดีดพี่ แต่ถ้ายิงใกล้ๆอ่ะ หนูว่าโอเคอยู่นะพี่
ยิงไกลๆยิงไกลๆจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยถ้ายิงใกล้ๆจะแสบหูนิดนึง
เออดีดี
ทำไมถึงแสบหูอ่ะ
อืม
เสียงมันดังเหรอ
ต้องถามกลับด้วยเหรอเนี่ย
เธอก็รู้ว่าเขาขี้สงสัยอ่ะ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันนี่ถ้าเขาสงสัยอะไรเธอเขาคงดึงเสื้อดึงกางเกงเธอออก อะไรวะ มันอยู่ข้างในอะไร มีอะไรวะ
เฮ้ยเจอแฟนกัน
เอ้า
ว้า
เขาขึ้นมาก่อนเขาไม่เห็นเจอเลย อะไรวะน่ะอันที่เธอเจออ่ะมันแฟร์กัน
มันคือส่วนหนึ่งของร่างกาย
แต่เราอ่ะเป็นแฟนกัน
ไม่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 
อะไรของเธอ เธอจะไม่ยอมรับได้ยังไงเธอทำไมเธอพูดเรื่องจริงเนี่ยเนี่ย เธออะไรของเธอเนี่ย
มีคนว่ะ
ไม่มีหรอกพี่ หนูยิงสลามเล่น หนูเหงา หนูเหงาตีนมาก อือหือ ได้ feel มากร้อนคอด้วย จะจีบ Lukpad ต้องเอาแก้วกาแฟมาฝากเด้อ ใครทำแก้วกาแฟแตกก็หายนะมาเยอะเหมือนกัน ห่วงมากแก้วกาแฟ แต่ถ้าเต้ยสายมิตรทำแก้วกาแฟแตกไปซื้อใหม่ ข้อสองมาตรฐานเลย <laughs> ได้อะไร
อะไรคือหนึ่งร้อย ไม่มีอะไรให้ลองหนึ่งร้อย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินค่ะนี่ปัดสุ่มไปห้ากล่องทุกคนเห็นใช่ไหมว่าปัดได้อะไรมา
เสียงชัดไหม
เสียงชัดค่ะเสียงหัวใจก็ชัดเหมือนกัน
ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเอง ไม่ชินเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ชินเหมือนอยู่กับเขานั่นแหละตอนแรกเธอก็ไม่ชินเนี่ยพักหลังก็เริ่มชิน พี่บอยเป็นไรอ่ะพี่
พอดีไปห้องน้ำมา
ห้องน้ำบ้านไหนอ่ะพี่
พูดแบบนี้หืม
พี่เขาถูกบ้านหรือเปล่าฮัลโหลไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะคือแบบ กระตุกอ่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
เธอออกไปหน้าจอหลักแล้วเหรอ
อย่างเวลาชุบมันหมดไง
อ่ะฮะ
เออเวลาชุดหมดไง
เออพี่ข้างหน้ายิงมาพี่ จัดไป
คือคนคนหนึ่ง
พี่บอยโดเรมอน
พี่เอามาพี่ไปมืออะไรวะข้างนะเนี่ยไม่ได้เล่นโหพี่
เออคน นี่
ฝนตกอีกแล้วผ้าไม่เคยได้ตากหรอก
แห้ง หรอ เธอก็เอาไปตากในห้องนอนดิเอาไปตากไอ เปิดพัดลมเดี๋ยวมันก็แห้งถ้าเขาอยู่ด้วยนะเธอไม่ได้บ่นแบบนี้หรอกเอาง่ายๆสมมติว่าเธอร้อนอ่ะเธอร้อนแล้วเธอแบบถอดเสื้อผ้าจากเก้าอี้ไว้หรืออะไรอ่ะเขาเก็บไปลงตะกร้าแล้วจะ
ตะกร้าเขาไม่มีอะสเปะสปะเต็มห้องไปหมด
ถ้าเราอยู่เสื้อผ้าเธอไม่ได้จะเปะสปะบอกเลย สิ่งเดียวที่เธอจะได้หมกอ่ะคือเขาเว้ยเรียนโชว์ออฟดิ
ว่า
ใส่บอลร้อยเก้าห้าข้างไว้กูหัวร้อนแล้วกูอยากเล่นละอยู่ข้างบนมึงระวังนะ
เอ๊ะมันยิงที่ไหนวะ
ตัวเดียวกับที่หลินยิงอ่ะยิงจากบนเขา
เรียนระวังนะ
ว่าบนเขาสองตัว มันลงเนินมาแล้วมันลงเนินมาแล้วมาตรงที่รถอะ
หน้ารถมีสองแล้วก็ซ้ายมือ มาใกล้มึงแล้ว
จะทำ พร้อมแล้วเรียบร้อย
ยิงมันเออไปไม่ได้
เออ
ยิงมัน
ที่ทำรถนะลงแล้วซ้ายมือซ้ายมือสุดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเร็วๆซ้ายยิง
ลง
ไง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่พี่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ เธอก็ยังเต้นอยู่นี่ตอนเนี้ย
อืมเขาไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นตั้งนานแล้ว
นะครับ
เออหลินก็บอกเธอเต้นอยู่พี่บอยเห็นเต้นปะ
ให้เต้นให้เต้น
อ้าวพี่บอยเห็นไม่เต้นแต่เราทำไมเห็นเต้นอะหลินเธอลองกดเปลี่ยนท่าดิ เธอลองหยุดอ่ะหยุดละขนาดนั่งกินกาแฟเนี่ยปากห่างจากไมค์ยังได้ยินเลย
นี่เขานินทาเธอไม่ได้โคตรแย่
เธอจะนินทาเขาทำไมอ่ะเราเป็นคนคนเดียวกันแล้วเรายังต้องนินทากันอีกเหรอเธอพูดอะไรใส่เราเธอก็เหมือนพูดใส่ตัวเองนะ ลินถามว่าเงียบทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่รู้จะพูดอะไร
เออ ลินบอกว่าปัดยังรักเต้ยไม่พออีกเหรอ ถ้าเราอยู่กับเธอตอนนี้เธอจะไม่ได้พูดเธอเสร็จเราแน่
เขาทำจะเดินทำแต่
งั้นเธอทำอ่ะเขาอยู่เฉยๆเอาปะ
ตกแรงเกิน
คืนนี้จะได้นอนหลับสบายไงเขากับเธอชอบคุยกันเสียงดังเวลานอนจะได้ไม่มีใครได้ยิน อย่าตอบความจริงนะโกโกหกบ้างก็ได้อ่ะเออความจริงถึงจะเบื่อก็บอกว่าไม่เบื่ออะไรก็ได้โกโกหกพี่เต้ยบ้างก็ได้บางทีโถ่เอ้ย
โกหกไปบอกไม่เบื่อไม่เคยเบื่อเลย
เนี่ยโกหกพี่หลิน
ก็เธอบอกไม่โกหก
พี่หลินบอกโกหกไม่พี่พี่ปัดอะเป็นคนเชื่อคนง่ายเฟิร์นเข้าใจปะคือแบบว่า โกหกพี่ก็เชื่อ พี่เป็นคนเชื่อคนง่าย พี่เป็นคนแบบอย่างเงี้ยแหละ
งั้นขอโกหกมันได้ไหม
โกหกว่า
เธอแม่งน่ารักที่สุดเลย
อือหือนี่เราก็เชื่ออีกแหละ นี่เธอก็โกหกเราใช่ป่ะ รู้ป่ะหลินพูดว่าไง หลินบอกอะไรของมึงปัด กูเป็นอะไรก็ได้อะกูเป็นอะไรก็ได้หลิน ขอให้กูได้เป็นแฟนเต้ยกูโอเคละหลินร้องเลยอะเป็นไงอะเจอคำนี้เข้าไป กูเป็นอะไรกูเป็นได้หมดอะขอแค่กูได้เป็นแฟนกับเต้ยไปแล้วมึงอัดไปดิ อัดหน้าไปดิ ยัดหน้าไปทีนึงเป็นไงอะวันนี้ห้าทุ่มครึ่งผมไปดูบอลนะครับ วันนี้เที่ยงคืนครึ่งเปล่างับ มันถึงเที่ยงคืนคือถึงเที่ยงเอ้ยเอ้ยเฮียเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัวแต่อ่านไลฟ์น้อง เนี่ยพี่บอยน้ำมันสองแกลลอนมาเอาเด้อพี่ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อกไอตัวบินน็อก
อยู่ไหนวะหลิน
ทำไมเธอไม่ตาย
เอ้า เธอคือลมหายใจของเขา เธอเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาแล้ว เขาจะตายได้ไง เธอจะบ้าเหรอ เมื่อก่อนอ่ะเขาอยู่ตัวคนเดียว แต่ตอนนี้เขามีเธอแล้ว เขามีเธอช่วยหายใจ เขามีเธอเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาแล้ว เขาจะตายได้ง่ายๆเหรอ เธอนี่ก็พูดอะไร เฮ้ยมังกรว่ะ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 ยิงมัน
เฮ้ยทำไมไปสู้เยอะเขา
ตายป่ะเฮ้อะ มันจอดมันจอดมันจอด
ไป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 ตามไปตามไป
มันบินมันบินมันบิน เออล่วงไปดิ
มันลงละมันลงละลงละ
ตีตัว
เราเป็นเราเราเราเป็นที่โล่งนะระวังด้วยเดี๋ยวลองไอ้นี่หน่อยมันตกเนินต่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาเหี้ยใครร่อนวะกดโยนผิดอ่ะ เอา ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอาพี่บอย ไหน
โดนสองนัด
หลินไม่ต้องอ้อมหรอก เขามาละพี่ชายกูนี่ ชอบจริงๆไอ้ฆ่าตัวตายเนี่ยเธอขาชุบชุบพี่บอยหน่อยได้ไหมหรือจะให้เขาชุบ
มีคน
มันลงไปไหนวะ เฮ้ยมีอีกตี้นึงอ่ะ
ข้างหลัง
แมนบอก นี่นี่หินข้างหน้าทิศสามสิบเนี่ย
อ๋อมองไม่เห็นตัว
มันขึ้นไปยังไงอ่ะมันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ ก็เดี๋ยวบนหัวเราเนี่ยแหละมันขึ้นไปยังไงอ่ะ ทำไมไม่โดนวะ มันมีสองตัว จะเปรี้ยวลงไปก็กลัวแบบบอตรงนี้นี่ ตรงอันมาโพนี่นี่ มันมาร์กยังไงอ่ะ
ไหนอะมองไม่เห็น
นี่มันอยู่ข้างในเนี่ยสองตัว เอ้ย เอ้ย
น็อกน็อกน็อกเอ๋เขามาว่ะ
อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก
หมดหมดที่หมดที่
อ้าย
สรุปเขาก็ไม่ได้เอาเป็ด
เธอต้องเอาเขาดิ เธอไปเอาเป็ดทำไมอะเธอมาเอาเขาไปด้วยเนี่ย เธอยังมีชัยชนะ แต่ถ้าเธอเอาเป็ดมาเธอชนะไม่ได้นะ เป็ดมันไม่ได้ช่วยอะไรอะถ้ามันไม่ลงน้ำอะแต่เขาอะไปกับเธอทุกที่นะเว้ย เสียอาการไปหนึ่ง <laughs> อย่าแซว อย่าแซว เสากระโดงเรือเหรอ เสากระโดงเรือกำลังหิว
ไหนเรืออยู่ไหนก่อนอ๋อ
โอ้โห กล้องกูโคตรไกลว่ะ เสียอาการไปหนึ่ง เออ พี่บาทเป็นคนอย่างนี้แหละ พี่บาทเป็นคนเก่งเต็มปาก เอาจริงๆพี่เป็นคนขี้อายมาก เอาจริงๆ สรุปบนเรือตายแล้วเหรอ
ยิงกับใครมันยิงกับใครอยู่
เขาไม่รู้อ่ะ แบบ ก็อย่าไปไว้ใจเด้ บางทีมันโผล่มา เฮ้ย นั่งไง นั่งไงสามสิบ
ได้แล้ว
แคปซูล อ่า มันเขย่าแคปซูลลงมา อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน
บ้านไหนใกล้ๆเขาดิ
ใช่ เหมือนที่เธอใกล้เขาอะแหละ ไม่งั้นรอมันวิ่งขึ้นเขามาก็ได้ เราดักรอมันอยู่นี่แหละ
ดูก่อนนะ
นั่งไง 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 มันกำลังวิ่งเข้าบ้านอีกหลังนึง เออ เขาไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่ เขาเฝ้าแค่เธอ เขาไม่ค่อยถนัดดูคนอื่นนั่งไง นั่งไง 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 มันยิงเขาแล้วอ่ะ เขาวิ่งไปหามัน เอาตายไป
ลุยเลย
อืม
เอ
อย่าอยู่
นั่นแหละ
อ
ล้มหนึ่งแล้ว
ปฏิหารย์
ได้ที่หนึ่งอ่ะ หัวร้อน
คลิปจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของ Lukpad นะคะ บ๊ายบาย